ทำไมภาษาอังกฤษไทย บาลีมาจากภาษาเดียวกันจริง หรือไม่ มีคำอะไรบ้างที่ดูคล้ายๆกัน อะไรเป็นเหตุที่ทำให้ภาษา ดังที่กล่าวมาแล้วนั้นคล้ายกัน มีที่มาเป็นอย่างไร ภาษาบาลีคือภาษาอะไร มีบางท่านเชื่อว่า พระพุทธเจ้าใช้ภาษาไทย จริงหรือไม่ เป็นความเชื่อที่ถูกหรือไม่ แล้วถ้าความเชื่อนี้ถูกก็คงไม่เป็นไร เพราะเราเป็นเจ้าของภาษา แล้วถ้าความเชื่อนี้ผิด จะส่งผลเสียอะไรให้กับผู้ที่ยังเชื่อว่า พระพุทธเจ้าใช้ภาษาไทย เขาจะเสียโอกาสอะไรในการเรียนรู้ อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เชื่อได้ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้ภาษานี้ คำที่ออกเสียงคล้ายคลึงกันระหว่างภาษา อังกฤษไทยและภาษาบาลีเช่น คำสามัญสามในภาษาต่างๆ ติในภาษาบาลี ไตรในภาษาไทย ไทยในภาษาอังกฤษ ทวิในภาษาบาลีและ ไทย ทวินในภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่าง ระบบออกเสียงและแปลอัตโนมัติ กัน
ติในภาษาบาลี ติในภาษาบาลี ไตรในภาษาไทย ไตร ไตร
Try. Tri-state. Tri-state.
ทวิในภาษาบาลี ทวิ
Twin, twin.
นอกจากตัวอย่างที่ได้นำเสนอไป ยังมีอีกมากมายหลายคำที่มีความคล้ายคลึงกันมาก ทีนี้เราลองมาดู ภาษาอังกฤษบาลีภาษาไทย มาจากภาษาเดียวกันจริงหรือไม่ ในวิดีโอขอนำเสนอภาพ โดยสตาร์คีโคมิกซึ่งได้นำสรุป ที่มาของภาษาต่างๆในโลก จากผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงได้นำมาทำเป็นแผนผัง เพื่อให้ดูความเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น จากภาพจะเห็นได้ว่ามีภาษาต้นกำเนิดมาสองสาย สายแรกมาจากเกาะอียิปต์โบราณ สายที่สองมาจากภาษาอินเดียที่ถูกใช้ในแถบแม่น้ำสินธุขึ้นไปจนถึงเทือกเขาหิมาลัย สำหรับภาษาบาลีนั้น เป็นไวยากรณ์ที่เก่าแก่แขนงหนึ่ง ในตระกูลอินเดียยุโรป อินโดยุโรเปียน เป็นภาษาที่ใช้บันทึกคัมภีร์ ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท มีพระไตรปิฎกเป็นต้น โดยมีลักษณะทางไวยากรณ์ และคำศัพท์ที่คล้ายคลึงกับภาษาสันสกฤต ไม่มีอักษรชนิดใดสำหรับใช้เขียนภาษาบาลีโดยเฉพาะ มีหลักฐานจารึกภาษาบาลีด้วยอักษรต่างๆมากมาย ในตระกูลอักษรอินเดียเช่น อักษรพระมีอักษรเทวนาครี จนถึงอักษรล้านนาอักษรขอมอักษรไทยอักษรมอญ แม้กระทั่งอักษรโรมัน โดยมีการเพิ่มเครื่องหมายเล็กน้อย ก็สามารถใช้เขียนภาษาบาลีได้ จากตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า ภาษาของมนุษย์ในยุคเริ่มต้นของมนุษย์ มีที่มาเพียงสองสายเท่านั้น และแตกต่างสำเนียงกันออกไปตามท้องถิ่นจนมาถึงปัจจุบัน เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ภาษาอังกฤษแตกออกมาจากภาษาละติน ในขณะที่ภาษาไทยแตกออกมาจากภาษาตระกูลอักษรพราหมี และเป็นที่น่าสังเกตว่า ภาษาตระกูลอักษรพราหมี เป็นตระกูลต้นกำเนิดที่เชื่อมภาษาทั้งสองสายเข้ามาอยู่ด้วยกัน พระพุทธเจ้าใช้ภาษาอะไร ใช้ภาษาบาลี หรือไม่ จากหลักฐานใน พระไตรปิฎกฉบับหลวง ไทยบาลีสยามรัฐ เล่มที่เจ็ด พระวินัยปิฎกเล่มเจ็ด จุลวรรคภาคสองมีแปดขันธกะ เรื่องทรงห้ามยกพระพุทธพจน์ขึ้นเป็นภาษาสันสกฤต หนึ่งแปดศูนย์ สมัยนั้นภิกษุสองรูปเป็นพี่น้องกันชื่อ เมธาและโกกุทาเป็นชาติพราหมณ์ พูดจาอ่อนหวานเสียงไพเราะ เธอสองรูปนั้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า บัดนี้ภิกษุทั้งหลายต่างชื่อต่างโคตรต่างชาติต่างสกุลกัน เข้ามาบวชพวกเธอจะทำพระพุทธวจนะให้ผิดเพี้ยนจากภาษาเดิม มิฉะนั้น ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอยกพระพุทธวจนะขึ้นโดยภาษาสันสกฤต พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายชาติไหนพวกเธอจึงได้ กล่าวอย่างนี้ว่า มิฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอยกพระพุทธวจนะขึ้น โดยภาษาสันสกฤตดังนี้เล่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย การกระทำของพวกเธอนั่น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส ครั้นแล้วทรงทำทานวิกถา รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึง ยกพุทธวจนะขึ้น โดยภาษาสันสกฤต รูปใดยกขึ้นต้องอาบัติทุกกฎ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เราเรียน พุทธวจนะ ตามภาษาเดิม ภาษาเดิมคือภาษาอะไร จากการสืบค้นพระไตรปิฎกพบว่า เหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นที่เมืองมคธเป็นส่วนมาก ดังจะเห็นได้จากการสืบค้นมีชื่อเมืองมคธ ถูกกล่าวถึงมากกว่าหนึ่งร้อยหน้ากระดาษ ดังนั้น ภาษาเดิมในยุคนั้นจะเป็นภาษาอื่นไม่ได้ นอกจากนี้ พระไตรปิฎกแปลภาษาไทย เล่มมหาจุฬายังมีการอ้างถึงคำแปลตามแบบฉบับ ของตนว่า ภาษาของตนหรือภาษาเดิมในเล่มอื่นคือ ภาษามคธ ซึ่งมีสำนวนโวหารตามแบบที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ดังนั้นการที่หลายท่านเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าใช้ภาษาไทย จึงเป็นความเข้าใจที่ผิด รวมถึง พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตให้ใช้ภาษาอื่นใด ให้กว้างขวางออกไป ดังที่บางท่านเข้าใจ เหมือนดังที่โพสต์กันอยู่ ตามโซเชียลมีเดียต่างๆ สำหรับคำแนะนำของภิกษุและฆราวาสท่านผู้เชี่ยวชาญภาษาบาลีซีจากสำนักวัดท่าไม้โอหลายท่าน อาจจะทุกท่านเราไม่สามารถถามได้ทั้งหมดทุกท่านได้ และท่านเหล่านี้ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ว่า หนึ่ง ภาษาบาลีเป็นภาษาต้นกับ หรือในยุคเริ่มต้นของมนุษยชาติ ถ้าไม่มีการเรียนคนก็จะเลิกใช้ภาษานี้ สอง ภาษาบาลีแบ่งออกเป็นสามระดับ คือ ระดับหนึ่งคำว่าภาษาบ้านตามสันดาน ระดับสองโปรีภาษาสุภาพภาษาเกรงใจ ซึ่งภาษาไทยเรามีแค่สองระดับ ภาษาไทยไม่มีภาษาปรุงศัพท์ ภาษาระดับที่หนึ่งและสองวิธีการพูดก็ไม่บังคับให้ผู้ฟังสนใจรากศัพท์ เราฟังตามความหมาย คุ้นเคย ภาษาระดับที่สามเกิดขึ้นเมื่อมีพระพุทธเจ้า วิธีการตรัสของพระพุทธเจ้า กลับชวนให้คนฟังสนใจ รากศัพท์ ภาษาพระพุทธเจ้าเป็นระดับบาลีหรืออริยภาษาเป็นพุทธประเพณีเรียกว่าปัญจมหาวิโลกานะ ดังนั้นบาลี จึงเป็นภาษาที่มีขึ้นตามบารมีของพระพุทธเจ้า ไม่เชิงว่าเป็นภาษาของแคว้น แม้ภาษาบาลีจะเกิดขึ้นก่อนมีพระพุทธเจ้าก็ตาม โดยภาษาบาลี เปรียบเสมือนพรมแดงรองพระบาทกษัตริย์ แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินจะไปไหนยังมีพรมแดงไปปูรอฉันนั้น ดังนั้นที่เราจำภาษาบาลีเราก็ส่งจำกันมาเฉพาะ ระดับที่สาม ถ้าไม่มีการเรียนภาษาระดับที่สามนี้ และเรียนเพียงภาษา ไม่เรียนศาสนา อย่างมากก็เรียนได้แค่ระดับที่สอง จากตรงจุดนี้จึงทำให้เชื่อได้ว่า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้ภาษานี้ ต่อมา เมื่อนำมาแปลเป็นภาษาไทย เราก็แปลกันตามระดับที่หนึ่งและสอง ดังนั้น ด้วยเหตุนี้ หลายคำจึงเลือกแปลด้วยการทับศัพท์ เพราะไม่มีระดับภาษาของคำนั้นในภาษาไทย ถึงแปลทับศัพท์แล้ว เราก็แปลตามภาพจำ ไม่ใช่แปลตามรากศัพท์ จากตรงนี้ทำให้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าใช้ภาษาไทย โดยกลุ่มนี้ก็จะเสียโอกาสอะไรในการเรียนรู้ ความรู้ในระดับที่สามดังได้มีการกล่าวไปแล้วในข้างต้น จากตรงนี้เราพอจะสรุปได้ว่า ภาษาอังกฤษบาลีภาษาไทย มาจากรากภาษาเดียวกัน และเป็นภาษาที่เกิดมาพร้อมกับมนุษยชาติ พระพุทธเจ้าใช้ภาษาบาลีหรือภาษามคธ ไม่ได้เป็นการคาดเดาอย่างที่หลายคนเข้าใจ และการที่จะทำให้เรารู้ความหมายแบบที่ พระพุทธเจ้าพยายามจะสื่อเราต้องเรียนภาษาควบคู่กับการเรียนศาสนา เพื่อให้รู้รากศัพท์ของภาษาบาลี หรือรู้ภาษาบาลีทั้งสามระดับในรูปแบบที่พระอริยะเข้าใจนั่นเอง
โปรด subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ